สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แส่วคำจะพาเข้าครัวเนาะ แกงผักด่างขมหรือว่าผักสีเสียดของฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ฝั่งไทยเพิ่นจะฮ้องว่าผักสีเสียด ฝั่งลาวฮ้องผักด่างขมเนาะ จะแกงใส่กับอ่าปลาแข่วไก้เนาะ หรือว่าปลาแข่วหมูเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าแส่วคำได้มา แส่วคำก็ได้ผักด่างขมหรือว่าผักสีเสียดมาเนาะ หรือว่าผักแก่นขมเนาะมาเนาะ ก็จะมาเฮ็ดแกง สำหรับผักด่างขมหรือว่าผักอ่าแก่นขมเนาะพี่น้อง มันจะเกิดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ที่ว่าป่าข้าวใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีผักด่างขมหรือว่าผักแก่นขมนี่เกิดขึ้นเนาะ ฉะนั้นแส่วคำก็ได้มาน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาแกงใส่ผักแข่วไก้เนาะ มารับชมวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง แส่วคำก็ต้มน้ำแล้วเนาะพี่น้อง หักมะเผ็ดเนาะ ถ้าจะซอยมะเผ็ดใส่ก็โอ้ยเผ็ดพี่น้อง แส่วคำกินเผ็ดหลายบ่ได้ แส่วคำก็เลยได้หักใส่แบบนี้เนาะ ก็จะมีหัวสิงไคมะเผ็ดแล้วก็เกลือแล้วก็ผงนัวเนาะ ที่ว่าแส่วคำใส่ล่วงหน้าไปก่อนเนี่ย อันนี้ก็แส่วคำใส่ปลาแข่วไก้ลงไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ปลาแข่วไก้สุกแล้วเราจะค่อยจะมาใส่ผักแก่นขมเนาะพี่น้อง หรือว่าผักด่างขมพี่น้อง มื้อนี้ก็จะตำบักหุ่งเสริมกันกับแกงปลาแข่วไก้เนาะ ใส่ผักด่างขมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปิ้งซี้นหรือว่าย่างซี้นให้กับลูกชาย มีปิ้งปลาเนาะ แล้วก็ย่างซี้นงัวเนาะพี่น้อง ให้กับลูกชาย เพราะว่าบ่มีเวลาที่ว่าจะมาดังไฟเนาะพี่น้อง แส่วคำก็เลยได้อบเอาแบบนี้หรือว่าย่างแบบนี้เนาะ หม้อข้าวของเราก็สุกแล้วพี่น้อง ข้าวของเราก็สุก ตอนนี้แกงของเราก็ปลาของเราก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะ สำหรับปลา ปลาแข่วไก้จะมีกลิ่นหอมเนาะพี่น้อง เวลาแกงใส่ผักสีเสียด หรือว่าผักแก่นขมเนาะพี่น้อง จะมีความหอมพี่น้อง หอมแท้หอมว่าอีหลีพี่น้อง อยากให้ทุกคนนั่นลองแกงลองเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นตอนบักหุ่งที่ว่าแส่วคำฝักแล้วเรียบร้อย เตรียมตำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปลาของเราก็สุกแล้วก็จะมาใส่ผักด่างขมหรือว่าผักแก่นขมลงไปเลยเนาะ
อันนี้ไว้ใส่นั่นก่อน ใส่ช่องปิดไว้ พอละ เย็นน้ำออกให้นี่ หอมเข้ากันขนาด
เมื่อใส่ผักด่างขมแล้วเราก็จะมาใส่ใบผักบัวเนาะ หรือว่าต้นหอมที่ทางฝั่งไทยเพิ่นฮ้องว่าต้นหอมเนาะ ฝั่งลาวฮ้องว่าผักบัวเนาะ ตอนนี้แกงปลาของเราก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ก็มารอท่าเฮ็ดเมนูต่อไปเลยเจ้า ย่างปลาย่างซี้นของเราก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง แส่วคำก็จะมาตำบักหุ่งเลยเนาะ
เข้ากัน เรียบร้อยอร่อย
ตำบักหุ่งของเราก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็เตรียมจัดใส่จานใส่ถ้วย เตรียมเสิร์ฟ เตรียมทานกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวครึ่งหนึ่งเนาะ ปลาแล้วก็เนื้องัวเนาะ ย่างเนาะพี่น้อง ผักกับกับส้มตำของเราก็จะมีแต่มะเขือแล้วก็หอมผักชีเนาะ หรือว่าผักชีลาวเนาะพี่น้อง มาเด้อบ้านใต้บ้านเหนือเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารเมนูยามค่ำคืนเนาะ หรือว่าเป็นเมนูกลางคืนของแส่วคำเนาะ เพราะว่าแส่วคำอ่า กลับบ้านมาก็มีความหิวเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ก็จะได้แกงปลาแข่วไก่แล้วก็ส้มตำ ย่างเนื้องัวแล้วก็ปิ้งปลาเนาะ สำหรับคืนนี้ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบใจทุกไลค์ ขอบใจทุก Subscribe ที่มอบให้ช่องแส่วคำ family พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แส่วคำขอกล่าวคำว่าสบายดี